ครับ เราจะมาวาดภาพกันเลยนะครับ เริ่มวาดภาพจาก ท้องฟ้านะครับ วันนี้เราจะมาวาดภาพท้องฟ้า เราวาดธรรมชาติก่อนนะครับ ท้องฟ้าจะใช้เส้นตรงนะครับ ขนาดก็คือไซส์เนี่ยขนาดใหญ่สุดนะครับ เสร็จแล้วเลือกสี ฟ้า คลิกค้างไว้นะครับ คลิกค้างไว้แล้วลาก พยายามลากให้เป็นเส้นตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ถังสี ก็คลิก เติม ต่อไปคลิก ที่รูปสี่เหลี่ยมสีนะครับ เสร็จแล้ว เลื่อน ลูกศรขึ้นไปข้างบน คลิกนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคเราก็มาเลือกเส้นตรงนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ได้เส้นตรงแล้วเราก็กดที่ถังสีแล้วก็คลิก ต่อไปนะครับทำเหมือนเดิม เลื่อนขึ้นไปข้างบนจะได้สีที่อ่อนกว่า คลิกที่โอเค เส้นตรงนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ถังสีแล้วก็เติมสีเหมือนเดิม อีก ทำเหมือนเดิมอีกสีหนึ่งนะครับ เลือกสีที่อ่อน คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากพยายามทำให้เป็นเส้นตรงนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับจะได้เอง เสร็จแล้วกดที่ถังสีแล้วก็ เติมนะครับ ต่อไปนะครับคลิกที่เมนูนี้นะครับ Buffer นะ เลือก สีตัวนี้นะครับ เมนูนี้เสร็จแล้วกด คลิกขนาดใหญ่สุดนะครับไซส์ใหญ่สุด ตัวเดิมนะครับสีเหมือนเดิมคลิกค้างไว้นะครับแล้วก็ลาก คลิกค้างไว้ ลากไปนะครับทำบ่อยๆนะครับ จะทำให้เป็นเส้นตรงเอง ต่อไปนะครับเราก็ไล่สีขึ้นไปข้างบน ลากตามเส้นตรงเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ไล่ต่อไป เพิ่มสีสุดท้ายจะเป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้ท้องฟ้าของเรามีมิติมากขึ้น เสร็จแล้วเราจะมาทำก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆใช้ ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกไซส์เล็กสุดนะครับ ขนาดเล็กสุด ใช้สีดำนะครับ คลิกค้างไว้แล้วลาก ยาวนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วยางลบข้างล่างออกนะครับ เป็น เทคนิคนะครับ คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็นรอยปะ เสร็จแล้วคลิกค้างไว้แล้วลากลงมา ปล่อยแล้วก็คลิกค้างไว้ลากขึ้นไปนะครับ สังเกตดูว่าจะมีสีขาวๆอยู่รอบนะครับ มันจะไม่เห็นท้องฟ้า เพราะฉะนั้นคลิกที่ select นะครับ จะเป็นลูกศรข้างล่าง แล้วติ๊กสุดท้ายเลย เห็นไหมครับ ได้แล้ว เสร็จแล้วกด คัดลอกนะครับ หรือ Copy แล้วก็วาง กดวางนะครับ ไปเรื่อยๆเราก็จะได้ก้อนเมฆนะครับ วางได้ตามใจชอบเลย เสร็จแล้วผมจะ พามาทำดวงอาทิตย์นะครับ โดยใช้วงกลม เราจะใช้สีแดงก็ได้หรือสีส้มก็ได้นะครับ กดที่สีส้มผมใช้สีส้มแล้วกัน คลิกค้างไว้ แล้วใช้ถังสีเติมนะครับ ก็จะเป็นสีส้ม ใช้ select เหมือนเดิม คลิกค้างไว้แล้วลาก เพื่อเอา ดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นไปใส่บนท้องฟ้านะครับ เราสามารถขยายดูนะครับ เราสามารถเพิ่มมิติของดวงอาทิตย์ได้นะครับ โดยใช้ดินสอแล้วก็ ไซส์ขนาดใหญ่สุดนะครับ เป็นสี ดำ ติ๊กนะครับ ติ๊กรอบๆดวงอาทิตย์ ลอง ย่อลงดูนะครับ เราก็จะได้ ท้องฟ้าก้อนเมฆแล้วก็ดวงอาทิตย์นะครับ ต่อไปนะครับ จะ มาทำภูเขานะครับ กดที่เส้นตรงนะครับ คลิกที่ไซส์เส้นเล็กสุดแล้วก็สีดำคลิกค้างไว้แล้วลากนะครับลากให้เป็นเส้นตรง เสร็จแล้วก็คลิกที่เส้นโค้งนะครับ ลากเหมือนกันนะครับ พยายามทำให้เป็นเส้นตรงเหมือนกัน แล้วดึงขึ้นนะครับ คลิกค้างไว้แล้ว ดึงขึ้นไป ใช้แว่นขยายขยายดูนะครับ เสร็จแล้ว ข้างล่างตรงนี้เราสามารถใช้ยางลบออกได้นะครับ เราจะเติมสีให้ภูเขาก่อน เลือกที่ถังสีแล้วก็สีเขียวอ่อน ต่อไปนะครับ เลือกเมนู พ่นสีนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถพ่นสี เลือกสีเขียวเข้มนะครับ ขนาดใหญ่สุดนะครับ ไซส์เนี่ยเราเลือกไซส์ใหญ่สุด แล้วก็ติ๊กข้างในนะครับ ติ๊กข้างในภูเขา เสร็จแล้ว เพิ่มมิติของภูเขาโดยใช้สีดำนะครับ เราคลิกสีดำแล้วก็ติ๊ก ตามแนวเส้นตรงนะครับ เราก็จะได้ภูเขานะครับ กดที่ select คลิกค้างไว้แล้วลากลงมานะครับ เพื่อ copy จะได้ภูเขาอีกลูกหนึ่ง เลื่อนตรงนี้ไป ใช้แว่นขยาย ย่อลงดูนะครับ ได้3ลูกแล้ว คลิกเหมือนเดิมนะครับ select คลิกลากลงคลุมทั้ง3ลูกเลย เสร็จแล้ว copy แล้วก็วาง เอามาต่อกันนะครับ ต่อไปเสร็จแล้ว คลิกตัวเดิมนะครับ select ลากคลุมให้หมดเลย แล้วเอาไปใส่ที่ท้องฟ้านะครับ กด copy แล้วก็วางอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้ภูเขาเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ จะพาไปทำทุ่งนานะครับ โดยใช้เส้น ตรงเหมือนเดิม เส้นตรงขนาด ใหญ่สุดนะครับ สี เขียวนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เขียวตัวนี้ก็ได้ เขียวสีนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เติมสีนะครับ กดที่ทางสีแล้วก็เติม เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาให้สีเขียวเราได้สีเขียวที่เข้มกว่าเดิมนะครับ กดที่เส้นตรงเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนท้องฟ้า กดที่ทางสีแล้วก็เติม ต่อไปก็กด เลื่อนลงมาอีกนะครับ เราจะได้สีเขียวที่ เข้มกว่าเดิมนะครับ กดที่เส้นตรงแล้วก็ คลิกค้างไว้ลากไปนะครับ ทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เติมนะครับ เติมสี แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ อีกสีหนึ่ง กดโอเค คลิกที่เส้นตรง พยายามทำให้เป็นเส้นตรงนะครับ กดที่ถังสีแล้วก็เติมสีนะครับ เราจะทำ ต้นข้าวนะครับด้วยตัว B นะครับ กดที่ ตัว A นะครับ กดที่ตัว A แล้วคลิกข้างล่างนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เราจะเลือกขนาด เป็น 22 แล้วก็ตัวหนานะครับ ตัว B ตัวหนา เลือกสีเขียวเข้มนะครับ เลื่อนลงมาอีกจะได้สีเขียวที่มันเข้ม แล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วกดตัว B นะครับ เสร็จแล้วใช้แว่นขยายขยายดูนะครับ เราจะมา Copy ต้นข้าวนะครับ กดที่ Copy แล้วก็วาง คลิกค้างไว้ลากลงมา กดที่ Copy แล้วก็วาง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คลิกค้างไว้ Copy แล้วก็วางนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ Copy แล้วก็วาง พยายามทำให้ เป็นเส้นตรงนะครับ ตรง พยายามทำให้ตรงนะครับ เป็นแนวเดียวกันนะครับ คลิกค้างไว้ Copy แล้วก็วาง ลอง ย่อดูนะครับ ใช้แว่นขยายแล้วก็ ย่อดู ทำเหมือนเดิมนะครับ Copy แล้วก็วาง ทำเหมือนเดิมนะครับ Copy แล้วก็วาง เราได้ต้นข้าวแล้วนะครับเป็นแถวยาวเราก็จะเอาต้นข้าวทั้งหมดเนี่ย ไปใส่ในทุ่งนานะครับกดที่ตัวเดิมนะครับ select กดลากยาวเลย เราจะได้ทุกต้น Copy นะครับแล้วก็วาง Copy แล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วใช้เส้นตรงนะครับ ขนาดไซส์เล็กสุด เป็นสีดำนะครับ ขีดลงมา เพื่อเพิ่มมิติให้ทุ่งนานะครับ แค่นี้นะครับก็จะได้ทุ่งนานะครับ ที่ดูมีมิติขึ้นนะครับ